สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นแบบนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ มีทั้งในประเทศไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ อันยองเซเฮโยสำหรับท่านที่อยู่เกาหลีนะคะ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมาแบ่งปันกันนะคะ ไปกันเลยนะคะ เรื่องนี้เลยค่ะ จากตู้ยาสู่ตู้เย็นนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองอีกครั้งนะคะเภสัชกรหญิงมาลินีอินทรสิทธิ์นะคะ ก็จบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็ไหนใครอยู่ทางเหนือบ้างคะไหนใครเป็นคนเหนือพ้องเจ้ากด1กด2มาหน่อยได้ไหมคะ กดมาหน่อยได้ไหมคะ หรือใครเป็นศิษย์เก่ามช.ก็ได้ค่ะนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันได้ติดตามกันได้ทั้งใน Facebook นะคะ IG แล้วก็ใน TikTok นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมา battle กันเลยนะคะ ระหว่างตู้ยาพามพามพามค่ะเอฟเฟกมาเองเลยนะคะ กับตู้เย็นนะคะ ไหนครับไหนครับไหนคะบ้านใครเอ่ยมีตู้ยาบ้าง มีตู้ยาไหมคะที่บ้านมีตู้ยาไหม พอเรานึกถึงยา ก็ต้องเน้นเรื่องการรักษาเนาะใช่ไหมคะ ในตู้ยาของที่บ้านเราเนี่ยจัดกันยังไงคะจัดตู้กันยังไงบ้างคะ จัดแบบไหนบ้างเอ่ย วันนี้ก็ ถือว่ามาแบ่งปันกันเนาะถ้าบ้านเรานะคะ มีตู้ยาก็อยากจะให้จัดประมาณแบบนี้นะคะ ก็คือเน้นนะคะว่าจริงๆแล้วยาที่จำเป็นก็คือยาสามัญประจำบ้านนั่นเองนะคะ ก็จัดโดยแยกประเภทของหมวดหมู่ของยาค่ะยาใช้ภายในยาใช้ภายนอกเนาะแยกตามประเภทการใช้อย่าวางปะปนกันค่ะเดี๋ยวถ้ารีบๆมาหยิบผิดและอันตรายเนาะ อาจจะ วางบนชั้นหรือว่าถ้าไม่มีตู้ยาก็ใส่เป็นกล่องหรือใส่ แพ็กเกจที่เรารู้สึกว่าหยิบจับได้ง่ายๆก็ได้นะคะ แยกยาตามกลุ่มอาการที่รักษาโรคเดียวกันไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็แยกพวกอุปกรณ์ทำแผลด้วยนะออกมาต่างหากนะคะจะได้ไม่ปะปนกับยาเช่นพวก เครื่องมือวัดตวงยาหรือว่า ผ้าก๊อซนะคะยาใส่แผล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าให้ดีที่สุดนะคะอะไรที่จะหมดอายุเอามาวางข้างหน้านะคะอะไรที่หมดอายุทีหลังก็เก็บไว้ข้างหลังเนาะ ถ้าเรามีตู้ยาหรือมีกล่องบรรจุยาที่บ้านอย่าลืมนะคะดูแลความสะอาดเขาด้วยเนาะแล้วก็ดูว่าวันหมดอายุมาถึงหรือยังถ้าหมดอายุแล้วเอาออกเอาทิ้งไปเลยค่ะเนาะ ยาเม็ดนะคะถ้าเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเม็ดมันก็จะเหนียวๆเยิ้มๆนะคะถ้าเป็นแคปซูลบางทีก็จะบวมจะพองนะคะยาน้ำเนี่ยบางทีแบบตอนซื้อมาในน้ำใสๆเนาะถ้ามันใกล้หมดอายุมันอาจจะเป็นตะกอนได้นะคะ ถ้าเป็นยาทาภายนอกเช่นยาพวกยาครีมเนี่ยเนื้อมันจะแบบไม่เป็นเนื้อเดียวกันละจะมีกลิ่นตุ่ๆละนะคะ แล้วก็ ถ้านึกไม่ออกนะคะว่าต้องมียาอะไรประจำบ้านไว้บ้างนะคะก็เตรียมไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินเล็กๆน้อยๆนะคะเช่น ยาแก้ปวดลดไข้ยาลดน้ำมูกนะคะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียแก้ไอขับเสมหะ แล้วก็ ถ้าเป็นไอดอลตัวจริงต้องพกยาดมไปด้วยนะคะเผื่อฉุกเฉินนะคะแล้วก็ยาทาสำหรับพวกแมลงสัตว์กัดต่อยทั้งหลายหรือยาทาปวดเมื่อย กล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ทำแผลเล็กๆน้อยๆติดไว้บ้านนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้มาดูตู้เย็นดีกว่านะคะเอ๊ะทำไมนะ จากตู้ยามาสู่ตู้เย็นได้ยังไงตะกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าตู้ยามีไว้สำหรับ เก็บยาเพื่อรักษาโรคใช่ไหมแต่ในตู้เย็นของเรานี่เก็บอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้อาหารอะไรบ้างเอ่ยที่เรากินนะคะเข้าสู่ร่างกายไปแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการเก็บในตู้เย็นเหมาะกับ แบบยุคแบบเนี้ยเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีด้วยมีของดีๆติดตู้เย็นไว้นะคะ ภาพต่อจากนี้ไปนะคะถ้าใครใจไม่แข็งนะคะอาจจะดูไม่ได้นะคะ <laughs> ทานมื้อเย็นกันมาแล้วยังคะทุกคนไหนขอดูหน่อยไหนใครทานมื้อเย็นบ้างนะคะยกมือหน่อยไหมคะเดี๋ยวขอส่องทุกคนเลยนะคะ <laughs> ถ้าใครทานมื้อเย็นก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ทานเนี่ย อาจจะมีใจอ่อนได้นะคะไปเราไปเปิดดูตู้เย็นกันเลยดีกว่านะคะ ในตู้เย็นก็ต้องมีอาหารใช่ไหมคะแต่ว่าขออภัยสำหรับบางคนที่มีเครื่องสำอางนี่ก็ไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่เลยแล้วแต่นะคะแต่อาหารที่ควรจะมีไว้ในตู้เย็นของเราเนี่ยน่าจะมีประเภทไหนบ้างนะคะ ยุคนี้นะคะต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุค โรคระบาดใช่ไหมคะโรคไม่แพงเลยนะคะระบาดเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีของดีๆเก็บตู้เย็นไว้เพื่อยามฉุกเฉินออกไปจากบ้านไม่ได้เนี่ยหรือแม้กระทั่งเรียก delivery ส่งของมาเนี่ยเราก็ต้องเลือกของหน่อยนะเพราะบางบ้านเนี่ยตู้เย็นก็ไซส์ประมาณหนึ่งเนาะ อย่าถามนะคะว่าเลือกตู้เย็นขนาดไหนดีนะคะเอาที่เหมาะสมกับแต่ละท่านเนาะ สารอาหารประเภทไหนบ้างที่น่าจะมีประดับไว้ในตู้เย็นของเรานะคะทุกท่าน อันดับแรกเลยค่ะน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเย็นนะคะต้องมีน้ำเย็นติดไว้ในตู้เย็นเนาะแนะนำว่าเก็บไปทาง ตรงฝาตู้เย็นนะคะเก็บน้ำเปล่าดีที่สุดเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำเย็นก็เอาไว้ข้างๆตู้เย็นก็ได้ค่ะเป็นเพื่อนกันนะคะน้ำเปล่าเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเพราะถ้าเราขาดน้ำเกิน3วันเนี่ยร่างกายเรามีปัญหาแน่นอนนะคะและต่อวันเนี่ยต้องทานอย่างน้อยที่สุดนะคะ 6-8 แก้วต่อวันเนาะแต่ถ้าใครที่กำลังดูแลเรื่องน้ำหนักสัดส่วนอยู่นะคะ มากกว่า3ลิตรจะทานไปเลยนะคะค่อยๆจิบเรื่อยๆนะคะยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย น้ำเนี่ยจะช่วยเรื่องรักษาอุณหภูมิร่างกายด้วย จิบน้ำบ่อยๆทานน้ำบ่อยๆดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาหารอะไรอีกพามพามพามคาร์โบไฮเดรตใช่แล้วค่ะและคาร์โบไฮเดรตที่เราจะต้องประดับไว้ในตู้เย็นของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เมนูข้าวใช่ไหมคะไหนใครบ้างคะเอาข้าวเก็บในตู้เย็นดิฉันคนนึงละค่ะ <laughs> จะได้สดนะ เมนูข้าวเอ้าแล้วทีเนี้ยข้าวที่ว่าเนี่ยหรืออาหารประเภทแป้งเนี่ย ข้าวเนี่ยนะคะจำเป็นมากเนาะเพราะเป็นอาหารประเภทให้พลังงานประเภทที่ควรมีเลยนะคะข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตระกูลข้าวประมาณแบบเนี้ยที่มี การเรียกว่า ให้สารอาหารที่ดีเพียงพอนะคะข้าวดิบ ข้าวที่ยังไม่ได้หุงเนี่ยนะคะเขาบอกว่า1ขีดเนี่ยหรือ100 กรัมเนี่ยจะหุงได้ข้าวสวยประมาณ4ทัพพี เพราะฉะนั้นเราก็ KA นะคะกะให้ดีกับคนในบ้านของเรานะคะว่าจะประมาณไหน พยายามหุงวันต่อวันค่ะอย่าเก็บไว้นานหรือถ้ามันเหลือจริงๆก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะแต่ว่าทานวันต่อวันอ่ะดีต่อสุขภาพที่สุดเลยนะคะ กะให้พอดีเลยค่ะหรือบางวันนะคะต้องการประเภทเมนูเส้นใช่ไหมคะเมนูเส้น อ๋อนี่ อันนี้เมนูข้าวให้ดูก่อนนะคะว่าข้าวทำอะไรได้บ้างฮะถ้าสายไม่แข็งเนี่ยอยู่ไม่ได้นะคะ <laughs> อุ้ยข้าวกล้องนี่เมนูเยอะมากเลยนะน่าทานใช่ไหมคะหลายๆท่านที่ผ่านการลดน้ำหนักมาเนี่ยคนที่ดูแลท่าน The Trainer ก็จะส่งเมนูข้าวกล้องให้เยอะแยะมากมายเนาะ <laughs> เสียงสองก็มานะคะโอ้ น่าทานมากเลยนะคะประเภทเมนูเส้นกันบ้างดีกว่าเส้นอะไรบ้างเอ่ยที่เราควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นของเรานะคะ ง่ายๆเลย ประเภท เส้นใหญ่ได้ไหมก็ได้นะถ้าเราไม่ได้ควบคุมน้ำหนักนะเอาไว้เผื่อผัดองซีอิ๊วเนาะวุ้นเส้นเผื่อยำวุ้นเส้นทานนะคะเส้นเล็กเส้นหมี่นะคะหรือว่าเส้น เดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยมีเส้นไข่ขาวขายด้วยนะเพื่อสุขภาพนะคะ พวกเมนูประเภทเส้นเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างเนาะตะกี้ว่าไปแล้วนะคะบางทีอยากทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบใส่โปรตีนเยอะๆนะคะหรือประเภทยำต่างๆนะคะ แล้วก็แอบบอกนิดนึงนะคะเพราะคนทางเหนือชอบทานข้าวเหนียวใช่ป่ะคะทุกท่านข้าวเหนียวเนี่ยเวลาหุงเนี่ยมันอุ่นละมุนมากเลยนะคะฉะนั้นข้าวเหนียวเนี่ยอยู่บ้านก็ฟินได้ใช่ไหมคะก็ต้องมีอาหารที่ทานกับข้าวเหนียวไว้ด้วยติดตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็ประเภท ที่สำคัญเนี่ยถ้าใครชอบทานเมนูสุขภาพพวกข้าวโอ๊ตหรือซีเรียลที่มีพวกธัญพืชนี่ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เมนูเส้นเป็นยังไงคะนี่แค่ตัวอย่างนะ แต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ใส่ตู้เย็นนะคะคือเมนูเส้นที่เส้นน่ะที่เราเก็บในตู้เย็นน่ะอะไรต่างๆแล้วก็มาทำอาหารปรุงอาหารกินเนาะ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะ แล้วบางท่านบอกว่าเอาขนมปังได้ไหมได้สิคะจะเหลือละคะพวกขนมปังโฮลวีตนี่ดีมากๆนะคะติดตู้เย็นไว้เลยดีนะคะเมนูโฮลวีตนี้เยอะมากจริงๆนะคะ เป็นเมนูอาหารเช้าที่แบบพร้อมสรรพด้วยสารอาหารมามากเลยบางท่านนะคะนึกไม่ออกว่ามี ลูกๆเนาะมีเด็กที่บ้านเมนูโฮลวีตเนี่ยเป็นเมนูสุขภาพได้นะคะจัดแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะพันเป็นแบบโรนะคะใส่ทูน่าหรือว่าเอากล้วยหอมอ่ะช่วงตรุษจีนกล้วยหอมเยอะเอาโฮลวีตไปพัน แล้วก็เสียบแบบนี้น่าทานเนาะเอาเนยถั่วโปะแต่งนั่นแต่งนี่หน่อยดูน่าทานไหมคะแบบนี้ก็เพิ่มรสชาติทางสายตาได้ด้วยนะคะแล้วก็มีสารอาหารที่ดีๆด้วย เมนูต่อไปค่ะที่ควรจะต้องมีติดไว้ในตู้เย็นของเราคืออาหารประเภทโปรตีนค่ะ เพราะโปรตีนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและก็ป้องกันโรคโปรตีนจะเสริมเรื่องของมวลกล้ามเนื้อเราเนาะยิ่งมวลกล้ามเนื้อเรามากเราก็จะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะกรดอะมิโนจากโปรตีนเนี่ยยังเป็นตัวสำคัญในการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างสารแอนติบอดีมาต้านเชื้อโรคได้ด้วย นะคะ โปรตีนเนี่ยก็มาจากหลากหลายต่างๆนานาด้วยกันเนาะถ้าเป็นประเภทเนื้อสัตว์เนี่ย ก็โอ้ทั้งเนื้อไก่เนื้อปลาเนาะหยิบจับให้ถูกด้วยนะคะถ้าเป็นประเภทพืชก็พวกถั่วเหลืองสาหร่ายเห็ดนะคะ หรือแม้กระทั่งโปรตีนเกษตรนะคะตัวดิฉันเองนี่ชอบโปรตีนเกษตรมากนะคะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะคะแล้วก็พวกโปรตีนที่เป็นแห้งๆน่ะก็จะเก็บได้นานกว่าประเภทโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนาะ แล้วก็พวกฟองเต้าหู้นะคะแล้วก็เห็ดหอมแห้งพวกนี้เสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกายได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประเภทถ้าท่านชอบทานพวก ทูน่า ใช่ไหมคะก็เก็บในตู้เย็นได้นะคะแล้วก็ นมถั่วเหลือง แล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าไทยชอบทานพวกสันนอกหมูสไลด์แช่แข็งเนี่ยก็เลือกที่ส่วนที่ไขมันน้อยๆนะคะอกไก่เนี่ยก็ ดูจากถ้าให้ดีนะคะเลือกที่ประเภทไขมันน้อยที่สุดเอาเน้นโปรตีนเป็นหลักเลย นมกล่องเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะจะเป็นนมวัวหรือนมถั่วเหลืองก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะคะติดบ้านไว้ก็เพิ่มความอุ่นใจด้วยเนาะแล้วก็ทานกับอะไรต่างๆได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ มาดูสิคะว่าโปรตีนในปริมาณที่เท่าๆกันเนี่ยสารอาหารโปรตีนเนี่ยจากตรงไหนเยอะน้อยกว่ากันเนาะ ใน100กรัมเท่าๆกันเนี่ยเนื้อไก่จะให้โปรตีน23กรัมค่ะเนื้อวัว22กรัมเนื้อปลา13กรัมไข่ไก่1ฟองโปรตีน7กรัมนะคะนมวัว8กรัมค่ะนมถั่วเหลือง36กรัมเยอะเนาะถั่วลิสง24กรัมค่ะแล้วก็อัลมอนด์22กรัม เลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะถ้าเรายังไม่ได้อยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะคะจัดเต็มไปเลยค่ะแต่ถ้าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักยังไงก็ถามจากคนที่ดูแลท่านเนาะจะได้โปรตีนด้วยแล้วก็จะได้ไม่ได้ไขมันที่เกินด้วยนะคะ นี่เป็นอีกโปรตีนรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นโปรตีนเกษตรที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ โอเคต่อเลยค่ะประเภทไขมันล่ะคะต้องมีไขมันแบบไหนเก็บในตู้เย็นบ้างนะคะ มาดูกันนะคะจริงๆหมวดไขมันเนี่ยเป็น ประเภทที่เราไม่ได้ต้องการมากแต่ขาดเขาก็ไม่โอเคนะคะ ประเภทที่ร่างกายต้องการก็คือไขมันที่ให้วิตามินอ e, ีซึ่งพบมากในถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายค่ะแล้วก็น้ำมันชนิดดีนะคะซึ่งเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระในร่างกายแต่ต้องระมัดระวังนะคะน้ำมันที่เราจะต้องรับประทานเข้าไปเนี่ยต่อวันเนี่ยไม่เกิน9ช้อนชานะคะทุกท่าน น้ำมันที่ได้จากพวกตระกูลถั่วเนี่ยจะเป็นน้ำมันที่ดีนะคะเช่นถั่วลิสงนะคะแต่ถ้าจะซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะถ้าเก็บไว้ได้นานก็ต้องเป็นถั่วลิสงแบบดิบนะคะ น้ำมันพืชถ้าจะติดที่บ้านไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะเก็บไว้ใกล้ๆใกล้ๆตู้เย็นก็ได้นะคะน้ำมันพืชเนี่ยจะขวดเล็กขวดใหญ่แล้วแต่แต่ละบ้านสะดวกเก็บเลยนะคะสะดวกใช้เลยนะคะ นี่แหละค่ะประเภทไขมันที่ดีก็จะมีจากพวกน้ำมันจากมันมะกอกเนาะอะโวคาโดนะคะเนยถั่ว นะคะเมล็ดแฟลกนะคะแล้วก็เม็ดถั่วธัญพืชต่างๆแล้วก็ในเนื้อปลาด้วยนะคะ โอ้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไขมันจากธัญพืชหรือจากพืชบางตัวเนี่ยให้สารอาหารที่ดีมากๆเลยแต่ต้องการนิดหน่อยนะคะเราไม่ได้ต้องการมากเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยในปริมาณการกินนะคะ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ต้องติดไว้ในตู้เย็นเลยต้องบอกว่า เป็นไอเทมที่ must have เลยค่ะต้องติดไว้เลยนะคะก็คือพวกผักผลไม้เพื่อให้วิตามินและเกลือแร่สูงเนาะแล้วก็รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเราควรจะเลือกผักผลไม้ประเภทไหนบ้างเอ่ยที่ต้องมีติดตู้เย็นไว้ง่ายๆเลยค่ะต้องมีอยู่5สีด้วยกันนะคะอันนี้สาธารณสุขเขามารณรงค์แล้วนะคะต้องทานผักผลไม้ให้ครบ5สี บางคนบอกเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเหลืองเขียวเข้มไม่ใช่นะคะต้อง5สีชัดๆเลยเพราะประโยชน์มากมายมหาศาลเหลือเกินนะคะใน สีของผักผลไม้เนี่ยที่แตกต่างกันก็จะมีพฤกษเคมีหรือไฟโตนิวเทรียนที่แตกต่างกันด้วยนะคะแล้วก็ให้คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะแต่ต้องทานให้หลากหลาย สีเหลืองช่วยบำรุงเรื่องสายตาช่วยลดความเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายสีแดงนะคะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะอาหารดีเนาะแล้วก็บำรุงหลอดเลือดหัวใจเรื่องปอดด้วยแล้วก็ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดด้วยนะคะ ส่วนสีเขียวค่ะจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะป้องกันเซลล์เราจากการถูกทำลายลดความเสี่ยงเรื่องการก่อเกิดมะเร็งด้วยนะคะสีม่วงชะลอความเสื่อมของเซลล์ค่ะบำรุงสมองด้วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ยับยั้งการก่อโรคของเชื้ออีโคไลนะคะส่วนสีขาวค่ะหรือสีน้ำตาลอ่อนก็ได้นะคะจะช่วยป้องกันเรื่องหลอดเลือดอุดตันค่ะบำรุงกระดูกนะคะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งใน บางโรคประเภทมะเร็งด้วยนะคะ ทีนี้มาดู ผักผลไม้นะคะในช่วงที่เราต้องการเนี่ยต้องได้ปรับวิตามินซีสูงหน่อยนะคะเพื่อช่วยเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันจากภายใน มาจากพวกฝรั่งนะคะส้ม สตรอเบอรี่หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆบรอกโคลีพริกหวานเป็นต้นนานตู้เย็นน่าจะมีติดไว้เนาะแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีค่ะเป็นแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมากๆเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้ต้องการมากแต่ต้องการนะคะเพราะช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะพบมากในพวกหอยนางรมในตับนะคะในถั่วเมล็ดแห้งเม็ดธัญพืชเนาะ ซีลีเนียมค่ะจะช่วยทำงานของเอนไซม์ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยทำงานของต่อมไทรอยด์นะคะพบมากในตระกูลตับเหมือนกันแต่ต้องระวังเรื่องไขมันนะถ้าในตับแต่ไขมันจะเยอะนิดหน่อยนะคะ ไข่เมล็ดอัลมอนด์นะคะมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เห็ดหอม แล้วก็วิตามินดีค่ะวิตามินดีเนี่ยต้องบอกว่าในผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่รุนแรงจะพบว่าในร่างกายเขามีวิตามินดีต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้รับวิตามินดีด้วยนะคะเราก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราไปด้วยเนาะนะคะโปรตีนเรียนไปแล้วนะคะโปรตีนนี้ก็ต้องมีในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันนะคะทานให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกตัวนึงนะคะจุลินทรีย์สุขภาพหรือที่ว่าโปรไบโอติก มีติดตู้เย็นไว้ดีมากๆเลยนะคะเช่นธัญพืชข้าวโอ๊ตถั่วเมล็ดแห้งกล้วยหอมหัวใหญ่กระเทียมแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ทีนี้ค่ะในหมวดผักผลไม้เนี่ยอยากแนะนำเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะในช่วงที่ช่วงโควิดระบาดแบบนี้นะคะต้องติดตู้เย็นไว้เลยนะคะเพราะร่างกายต้องการสารอาหารจากผักผลไม้มากๆเลยนะคะ ในตู้เย็นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นประเภทพวกมันฝรั่งหรือมันหวานเนี่ยจะอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ1เดือนเลยนะคะต้องเก็บใส่ถุงกระดาษนะคะหรือว่าใส่ตะกร้าโปร่งๆไว้นะคะแล้วห้ามโดนแสงแดดด้วยนะคะขิง ขิงต้องใช้ขิงสูงอายุนะคะหรือขิงแก่นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าจะเก็บเนี่ยต้องล้างทั้งเปลือกเลยแล้วก็ซับน้ำให้แห้งแล้วก็ห่อด้วยกระดาษนะคะแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกอีกทีนึงนำไปแช่นะคะเก็บได้ถึง1เดือนเลยทีเดียวนะคะส่วนกระเทียมหอมหัวใหญ่หอมแดงเนี่ย จริงๆต้องเก็บไว้ในที่แห้ง อาจจะถ้าไม่ได้เก็บตู้เย็นก็คือเก็บในที่ที่แบบว่าอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะแล้วก็ใส่ตะกร้าหรือใส่ถุงตะข่ายไว้นะคะส่วนพริกขี้หนูค่ะเวลาเก็บตู้เย็นเนี่ยขอบอกเลยนะห้ามดึงก้านออกเด็ดขาดเลยนะคะดึงก้านปุ๊บ เหี่ยวเลยนะคะเก็บก้านเข้าไว้นะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดซับน้ำให้แห้งนะคะแล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้ในช่องผักได้ 2-3 สัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติจะหั่นซอยเล็กๆเนาะทำพริกซีอิ๊วหรือพริกน้ำปลาเนี่ยก็ให้ใส่ซองเล็กๆเก็บไว้นะคะเก็บได้ถึงเป็นเดือนเลยนะแต่ต้องล้างสะอาดและซอยบางๆเก็บไว้นะคะส่วนมะนาวค่ะมะนาวเนี่ยให้เก็บในถุงพลาสติกที่มีรูระบายอากาศและนำไปแช่ในช่องผัก เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะส่วนพวกกะหล่ำปลีกะหล่ำม่วงทั้งหลายนะคะเก็บโดยแบบยังไม่ต้องล้างนะคะก็เก็บไปเลยนะคะ เก็บได้นาน 2-3 สัปดาห์เลยค่ะทุกท่านส่วนพริกหวานนะคะล้างให้สะอาดอย่าเอาจุกออกพริกนี่สำคัญนะคะอย่าเอาจุกออกเด็ดขาดนะคะเก็บไว้เหมือนกันนะคะแล้วก็พวกแครอทล้างให้สะอาดซับน้ำให้แห้งเหมือนกันแล้วก็ห่อด้วยกระดาษทิชชู่ เข้าใจไม่ผิดค่ะใช่ห่อด้วยกระดาษทิชชู่เก็บไว้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องที่มีฝาปิดนะคะแล้วเก็บแช่ในตู้เย็นจะเก็บไว้ได้นานเลยส่วนแอปเปิลแอปเปิลชอบทานใช่ไหมคะแอปเปิลเนี่ยเลือกซื้อที่แบบสีแดงน้อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่สุกมากเขาว่าอย่างนั้นนะคะให้ห่อด้วยกระดาษเช็ดมือทีละผลถ้าจะเก็บไว้นานๆนะแล้วก็ ถ้าเก็บแบบนี้ได้ถึง 3-4 สัปดาห์เลยนะ นะคะ ทีนี้ค่ะในตู้เย็นของเรา มีครบหมวดหมู่ยังเดี๋ยวจบรายการเราไปดูนะคะว่าครบ5หมู่บวกน้ำหรือยังนะคะถ้ายังไม่ครบนะคะ Delivery มาเลยหรือว่าพรุ่งนี้ได้ไปช้อปปิ้งจัดให้เต็มเลยนะคะทีนี้ ของในตู้เย็นเราอะค่ะมาแล้วอะ เคยไหมคะทุกท่านกับชีวิตเราเนี่ยมากองกันเต็มเลยจะจัดตู้เย็นยังไงดีคะเคยเป็นไหมคะ <laughs> บางทีนะหลายๆอย่างเนี่ยซื้อมาแบบลืมไปเลยอะแต่เราดันเก็บในสุดเลยเนาะเราก็เลยไม่ได้หยิบเขาออกมาใช้นะคะทีนี้มาดูดีกว่าค่ะว่าเราน่าจะเก็บของตู้เย็นเรายังไงดี อันนี้เหมือนตู้เย็นบ้านใครไหมคะ เปิดมาปุ๊บใส่ๆโล่งๆแบบนี้ไหมคะหรือว่าเราแบบจัดตนอัดแน่น อัดแน่นไปก็ไม่ดีนะคะให้แบบมีการระบายของอากาศบ้างนะคะจะได้ไม่มีกลิ่นอับชื้นทีนี้มาดูค่ะว่าในตู้เย็นของเราควรจะเก็บอะไรทำไมแบบไหนดีนะคะ ในช่อง ถ้าเรามโนตามนะคะยังไม่ต้องรีบไปเปิดตู้เย็นนะคะลองนึกภาพตามเนาะเปิดมาปุ๊บ แต่บางยี่ห้อเนี่ยช่องแข็งสุดจะอยู่อาจจะอยู่ข้างล่างสุดก็ได้นะคะอันนี้เป็นตู้เย็นทั่วๆไปเนาะ ช่องแข็งติดลบเลยจะอยู่บนสุดใช่ไหมคะหรือช่องฟรีซนั่นเองถูกปะ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องที่เย็นหน่อยก็คืออุณหภูมิประมาณ 0-5 องศา ถัดลงมาอีกหน่อยนะคะก็จะเป็นช่องเย็นธรรมดา 5-7 องศา และล่างๆเลยก็จะไปเป็นประมาณ 8-10 องศาถูกต้องไหมคะ ส่วนด้านฝาตู้เย็นเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิที่สูงกว่านะคะประมาณ0ถึง ประมาณ 5-15 องศานะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูค่ะว่าแล้วเราจะจัดของตู้เย็นเรายังไงดีให้ ของที่เราซื้อมาแต่แก่โอ้ตั้งแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่เนี่ยเก็บยังไงดีนะคะ ง่ายๆค่ะทุกท่านแบบนี้เลยถ้าได้ของมาปุ๊บลองดูนะลองแยกประเภทก่อน ถ้าเป็นเนื้อสัตว์แบบสดเลยนะก็เก็บประมาณ เหมือนใต้ช่องฟิตอะค่ะ 0-4 องศา เนาะนะคะแต่ถ้าเป็นอาหารทะเลค่ะอันนี้ไม่รวมเกลือนะคะเกลือไม่ต้องไปเก็บนะคะอาหารทะเลนะคะเก็บในอุณหภูมิติดลบจะเก็บไว้ได้นานนะคะถ้าเป็นพวกผักสด แล้วก็ผลไม้เก็บในอุณหภูมิประมาณ 4-10 องศานะคะเครื่องดื่มประเภทน้ำทั้งหลายเอาเครื่องดื่มนี้ขอให้ขวดหรือกระป๋องเนี่ยตั้งนะคะอย่าไปนอนนะคะเพราะเสี่ยงการหกเลอะเทอะได้หรือหยิบจับยากด้วยนะคะ เก็บอุณหภูมิ 10-15 องศา ไข่ทั้งหลายนะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะเก็บที่อุณหภูมิ 4-5 องศานะคะ ไปดูต่อ เอ้าแล้วเก็บตรงไงช่องไหนยังไงดีแบบนี้ชัดขึ้นไหมคะชัดขึ้นเนาะ ไข่สดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอะสามารถเก็บได้ทั้ง2จุดเลยนะบางบ้านเนี่ยเปิดตู้เย็นมาปุ๊บตรงฝาตู้เย็นจะมีช่องสำหรับวางไข่นะตรงฝาตู้เย็นบนสุดอันนั้นเก็บไข่ได้ดีนะคะเพราะอุณหภูมิ ค่อนข้างโอเค แต่ถ้าใต้จากแผงไข่ลงมาแล้วเนี่ยเก็บพวกเครื่องดื่มดีกว่านะคะเพราะว่าอุณหภูมิมันจะเริ่มสูงขึ้นละประมาณบางทีถึง15องศาเลยนะคะ ไข่สดเนี่ยถ้าเราเก็บตู้เย็นจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์เลยนะคะ ผักตระกูลกระหล่ำทั้งหลายหัวทั้งหลายเนี่ยเหมือนที่บอกไม่ต้องล้างนะคะเก็บเลยนะคะจะอยู่ได้ประมาณ 5-7 วันเพราะฉะนั้นของสดๆนะคะเก็บตู้เย็นล่างๆเลยชั้นล่างสุดเลยดีที่สุดนะคะอะไรที่จะต้องทานเร็วๆเนี่ยเก็บล่างสุดเลยนะคะผักใบทั้งหลายอยู่แค่ 1-3 วันเองค่ะไม่งั้นสีของใบจะเปลี่ยนแล้วเนาะใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูถ้าเป็นอาหารพวกแปรรูปก็เก็บด้านฝาตู้เย็นได้ค่ะเพราะว่าอายุเขานานเนาะประมาณ2สัปดาห์เลยถ้าเป็นอาหารทะเลเรียนไปแล้วเนาะเก็บในช่องฟรีซไปเลยอายุ 1-2 วัน เนื้อสัตว์ก็ 2-5 วันนมนะคะ กับมะเขือเทศก็อายุพอๆกันเลยค่ะประมาณ 5-10 วันเนาะ ง่ายที่สุดนะคะไล่จากล่างขึ้นบนเนาะอะไรที่จะหมดอายุก่อน เก็บจากล่างขึ้นบนไปเลยนะคะเนาะของที่เราต้องรีบทานก่อนอยู่ล่างสุดเลยนะคะจะได้ง่ายหยิบมันเร็วๆเลยแล้วเวลาใส่อะค่ะใส่ของในตู้เย็นอะพยายามใส่เป็นหมวดหมู่เนาะเวลาหยิบจะได้ง่ายๆนะคะแล้วก็สะดวกด้วยแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการที่แบบมีของเหลือแล้วก็ไม่ได้ใช้ในตู้เย็นเนาะเสียประโยชน์เปล่านะคะ มาให้ดูภาพตัวอย่างค่ะจริงๆแล้วการจัดตู้เย็นเนี่ยแล้วแต่สไตล์ทุกท่านเลยนะคะอันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูเผื่อว่าเป็นไอเดียเนาะในการไปลองไปดูอ่ะบางทีตู้เย็นเราแบบโอ้มันแน่นเกินอ่ะบางทีมันรวมกันหมดเลยของมันเละเสียดายของนะคะถ้ามีภาชนะที่สามารถจัดแยกหมวดหมู่ได้ก็จะดีมากๆนะหยิบใช้ก็สะดวกด้วยนะคะแบบนี้เลยนะคะหรือแบบนี้ก็สะดวกไหมหยิบสะดวกเนาะถ้าเป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะคะหรือว่าเรารู้ว่าอุ้ยมันจะเสียง่ายก็ใส่กล่องแบบว่าพร้อมหยิบมาทานได้ง่ายๆเนาะนะคะ หรือแบบนี้นะคะลองไปทำดูหรือว่าถ้าแบบเป็นประเภทที่แบบบางบ้านแบบ คนโสดอยู่เงี้ยแล้วก็อยากทำอาหารที่ไวๆค่ะก็ใส่เป็นแพ็คเป็นถุงซองซิปอะค่ะใส่แบบนี้ไว้จะมาอุ่นจะมาปรุงก็ง่ายก็สะดวกนะคะก็หยิบง่ายแนะนำว่าใส่แบบตั้งๆนะคะอย่าใส่แบบพับๆนอนๆกันนะคะเวลาหยิบเนี่ยการหยิบแบบตั้งๆอ่ะก็จะสะดวกกว่าแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบ มาแบบทวนความจำว่าอันไหนอยู่ตรงไหนยังไงนะคะอันนี้เห็นชัดด้วยถ้าแบบตั้งๆนะคะ แล้วก็บางท่านแบบว่า ชอบอาหารแบบ อย่างเดียวอ่ะเอาแค่อย่างเดียวหรือสองอย่างติดตู้เย็นได้ไหมอย่างนี้ <laughs> ไม่โอเคต่อสุขภาพนะคะอันนี้สำหรับท่านที่ทุเรียน lover ต้องขออภัยด้วยอาจจะต้องแยกตู้ต่างหากคือเราไม่ต้องสะสมขนาดนี้ก็ได้นะคะเนาะมันเวียนมาทุกปีนะคะเราเอาสารอาหารที่จำเป็นแบบที่ดิฉันเรียนไปแล้วเมื่อตอนแรกเนาะคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำสะอาดเก็บไว้ก่อนนะคะแบบนี้นี่ อาจจะเหมาะกับบางท่านแต่ว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนเนาะนะคะ หรือบางทีสาย dark <laughs> ชอบประเภทช็อกโกแลตหรือของหวาน อ้าวก็มีโกโก้ไงก็มีสารโพลีฟีนอล antioxidant ไงอันนี้ก็จะมีน้ำตาลเกินไปนะคะอันนี้เป็นตู้เย็นในฝันของใครหลายๆคนใช่ป่ะแต่ยุคนี้อาจจะไม่เหมาะเนาะก็ข้ามๆไปนะคะนี่ไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะเคล็ดลับ อีกช่วงท้ายอยากเสริมไว้นะคะ ถ้าเราซื้อไข่มาประมาณการใช้นะไข่เนี่ยจะอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ4 สัปดาห์นี้แม็กซ์สุดละค่ะถ้าเรารู้ว่าเราแบบ อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ไม่กี่คนน่ะก็ซื้อมาให้พอดีพอดีนะคะแล้วก็ซื้อของสดเข้าบ้านบ่อยๆถ้าเนื้อสัตว์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 2-5 วันตู้เย็นแต่ถ้าฟรีซไว้เนี่ยโอ้นานเลยค่ะหลายเดือนเลยแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าอะไรก็ตามอาหารอะไรก็ตามนะคะทุกท่านที่มีอายุของเขายาวๆเนี่ยจะทำให้คนกินอายุสั้นลงนะ <laughs> งงไหมแต่ถ้าเราอยากอายุยืนต้องกินอาหารที่สดใหม่อาหารที่อายุสั้นๆนะคะ แล้วก็อาหารทะเลเนี่ยเก็บตู้เย็นได้นานแค่ 1-2 วันนะคะแต่ถ้าในช่องแข็งเนี่ยก็นานหลายเดือนเลย อาหารแปรรูปต่างๆ เก็บในตู้เย็นได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ นมพาสเจอไรส์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 7 วัน แต่ให้เป็นนม UHT ก็ตามอายุข้างกล่องเขาเลยนะคะ ผักใบเนี่ยอายุสั้นค่ะ 1-3 วันเอง เพราะนั้นอย่าซื้อติดไว้เยอะนะคะ แต่ตระกูลหัวตระกูลกระหล่ำเนี่ยได้เป็นอาทิตย์เลย แล้วก็พวกมะเขือเทศเนี่ยอยู่ตู้เย็นประมาณเป็นอาทิตย์เลยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าตู้เย็นของเราเนี่ยจะกลายเป็นตู้ยาที่ดีมากๆเนี่ย ต้องเก็บอาหารเนี่ยวางให้แบบถูกตำแหน่งเขาด้วยนะคะ ตามอายุที่จะหมดอายุเลยไล่ไปเลยอะค่ะ แล้วก็อาหารที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแช่ตู้เย็นเนี่ยแนะนำนะคะ ใส่กล่องปิดสนิทดีที่สุดเนาะเพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียด้วย แล้วก็เวลาจะนำกลับมาทานเนี่ยก็ควรจะทานให้หมดในครั้งเดียว อย่าไปทำไว้เยอะค่ะ ต้องมาอุ่นอีกและอุ่นแล้วอุ่นอีกเนี่ย ก็มันเสี่ยงกับเชื้อแบคทีเรียตกค้างได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เหมือนพิธีกรพูดไปตอนต้นๆนะว่าเรื่องโรคผีตู้เย็นใช่ไหมคะ เปิดปิดเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆนี่เปลืองไฟนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องแบบ memo ไว้ก่อนจะทำอะไรกับตู้เย็นนะคะ เปิดเป็นระบบนะคะอย่าเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะคะ และตู้เย็นของเราไม่ควรจะใส่ของแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ของแน่นเกินไปอุณหภูมิตู้เย็นก็จะ เปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะ มันทำให้เก็บความเย็นได้ไม่ดีพอ แล้วก็ควรจะมี อย่าไปปิดช่องลมของตู้เย็นนะคะ ช่องที่แบบมีอากาศเย็นออกมาของตู้เย็นเนาะเพราะจะทำให้อุณหภูมิกระจายไม่ทั่วถึงอาหารก็จะเสียได้เหมือนกันนะคะ วันนี้อะค่ะ อาหารที่ดีก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีนะคะ เรามีตู้ยาที่บ้านแล้ว เราก็ต้องไปเปิดตู้เย็นของเราว่าอาหารในตู้เย็นของเราเนี่ยเหมาะกับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายหรือเปล่านะคะ ใด ๆ ก็คือใด ๆนะคะ ร่างกายเราต้องการสารอาหารที่เพียงพอเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ก็มาจากอาหารที่เรารับประทาน หมอที่ดีที่สุดก็คือคุณทุกท่านนั่นเอง เพราะเราเป็นเจ้าของร่างกายเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ